อัสสลามุอะลัยกุม และสวัสดีทุกคน เช็ดเหงือกก่อน <laughs> วันนี้พวกเราจะไม่ขำนะคะทุกคน วันนี้พวกเราจะมากินอะไร นี่เลย เอ้ย วันนี้พวกเราจะไม่ขำ วันนี้พวกเราจะมารีวิวแบบ <laughs> วันนี้พวกเราจะมารีวิวแบบดี วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว ฮึบ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว มีสารพัดเส้น มันจะมีแบบแทรกๆ ที่ เราจะรีวิวแบบดี ในพริก เราจะมารีวิวแบบดีนะครับทุกคน เราจะมาลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง Kak Soh ใช้เกียบ เอ้ย ตะเกียบ ตะเกียบ ตะเกียบพริกด่าง ทุกคน ไม่เป็นไร มันอร่อยอยู่ดีแหละ คน มา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มันเป็นเส้นแบบนี้นะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะ
Lagi celik.
ที่สำคัญ
ตีน
เฮ้ย ทุกคน มัน
ไก่มันมีขา
มันยากมากทุกคน กล้องอยู่ทางไหนเนี่ย นี่ทุกคน มันมีตีนไก่ มีสารพัดตีนไก่นะคะทุกคน แล้วก็มีจันโบ จันโบ เราจะไม่ขำวันนี้
Wak mulai.
พอแล้วทุกคนนะ วันนี้เราจะไม่ขำ
ไม่ขำ